คนไทยด้วยกันน่ะ หัดเห็นหัวคนอื่นบ้าง ไม่ใช่อยากจะทำอะไรก็ทำเห็นหัวผมบ้างทุกคนไม่มีใครเห็นหัวผมแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมเป็นบอสนิวตันเจ้าแห่งหลักคิดแรงโน้มถ่วงทุกคนว่าผมจะเถื่อนแค่ไหนสำหรับนิวตันใน stat เวอร์ชันเกมปกตินะจะมีเลือดอยู่ที่สองล้าน damage แสนเก้าโคตรเยอะระยะตีคือเจ็ดร้อยตีได้ทุก target จะมี skill เสริมแกร่งตี mini wave ตี area ตีทั้งหมดมาเร็วเกินนะสำหรับนิวตันเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เรียบร้อยดอกเดียวเท่านั้นนิวตันปะทะหมาหมู่ โอเค อุ้ยหมายักษ์ก็มานิวตันตบไปหนึ่งทีอันนี้จะเป็นนิวตันที่แบบเวอร์ชั่นตัวใหญ่เวอร์นะใหญ่กว่าเวอร์ชั่นปกติเยอะและเจอตัวเหล็กบ้าบอแล้วเกินและตัวด้านหลังบอกเลยว่าหมาห้องห้องน่ะเดินเข้ามาหานิวตันได้แบบไม่สะทกสะท้านเลยฮัลโหลถามจริงอันนี้ผมปล่อยนิวตันมารัวๆนะแล้วดูขึ้นรัศมีใหญ่เวอร์นะแล้ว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 เหมือนว่าจะแพ้นะเฮ้ยเร็วๆนิวตันปล่อยนิวตันไปรัวๆนะแล้วหมาด้านหลังบอกเลยว่าไม่สามารถจะคืบคานมาหานิวตันได้นะแต่ว่าหมาด้านหน้าเนี่ยจะกำจัดมันยังไงบ้านะ หมาตัวนี้คือ เอ็ม วี พี นิวตันปะทะเบจิต้า โอเคและก็เจอเข้ากับบาฮามุดสายลุงนะบ้าด้า นิวตันนายคือบอสเอาไว้เพื่อนนิวตันบอกไม่เราเกิดคนละยุคกันเราจะเป็นเพื่อนกันได้อย่างไร และเรียบร้อยนะพลังแรงโน้มถ่วงไม่สามารถเอาชนะบาฮามุดได้ฟิลิบัตเตอร์ปะทะนิวตันเจ้าแห่งแอปเปิลล่วงใส่หัวฟิลิบัตเตอร์ตุ้มแม่งเอ้ย เฮ้ยมันไม่ใช่ละนะนิวตันนายเป็นบอสนะเว้ย คืนชีพมาหนึ่งทีแล้วก็แบบรีบปล่อยนิวตันไปเลย โอเคเก็บปืนนีโอเอาไว้ให้ฟิลิบัตเตอร์ชาร์จแล้วก็ยิงนีโอ อ้าวเป็นนีโอ slow ตุ้ม นิวตันไม่เถื่อนเลยวะนิวตันเป็นบอสที่แบบกากมากอาจจะเพราะด้วยความที่แบบนิวตันเนี่ยเป็นตัวที่แบบเกิดมาเพื่อตีเว้ย ไม่ได้เกิดมาเพื่อรับส้นตีนเมื่อไม่มีใครรับตีนให้นิวตันก็เลยแตกกระเด้งไปรัวๆบาฮามุดล่าเริงโอเคยอมแพ้มาลองดูกันว่าถ้าเกิดว่านิวตันเนี่ยมีคนแทงให้จะไหวหรือเปล่า โอเค ซึ่งในรอบนี้นั้นผมก็ส่งไซตามะมารัวๆนะเพื่อเอามาแทงให้กับนิวตันแล้วบอกเลยว่าคลื่นของบาฮามุดสายลุงเนี่ยไปถึงด้านหลังเอาเรียบร้อยนะคลื่นบาฮามุดเนี่ยมันไปถึงด้านหลังของนิวตันเว้ยแต่ประเด็นคือไซตามะเถื่อน ถึงแม้ว่านิวตันจะยังไม่ได้โจมตีแต่บอกเลยไซตามะตัวแบกเรียบร้อยไซตามะไม่ใช่ตัวแทงแล้วเนี่ยตัวแบกชัดๆเอาไซตามะออกดีกว่าโอเคสำหรับรอบนี้เจอบาฮามุตสีแดงนะซึ่งมันก็ปล่อยพลังมาแต่บอกเลยว่ากอริลล่าของผมน่ะเป็นกอริลลาที่มี skill กายาเหล็กเว้ยแน่นอนว่ามันจะสามารถแทงให้กับนิวตันได้อย่างแน่นอนนะทีนี้มาดูกันดีกว่าว่านิวตันที่มีตัวแทงให้แล้วเนี่ยจะเถื่อนแค่ไหนนะโอเคและในด่านนี้นั้นผมก็เจอเข้ากับราชาปีศาจเหล็กนะ ตัวเหล็กปะทะตัวเหล็ก บาฮามุตปะทะนิวตันซึ่งบาฮามุตตัวนี้เป็นบาฮามุตพิโรธนะจะเห็นว่านิวตันเนี่ยระยะยืนน่าจะไกลกว่าบาฮามุตใช่ใช่ใช่บาฮามุตเนี่ยตีไกลนะแต่ว่านิวตันไกลกว่าเว้ยแล้วเรียบร้อยนะเป็นไงอ่ะด้วยรัศมีการโจมตีของนิวตันแม่งโคตรเถื่อนกอริลล่าจะมี skill กายาเหล็กจะตี slow ใส่ศัตรูซึ่งบอกเลยว่าผมไม่น่าจะชนะได้แล้ว damage เข้าหนึ่ง เออ knockback ไปก็ไม่ได้ผล oh my gosh ปล่อยกอริลล่าไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ตามไปด้วยนิวตันนะ จะเห็นว่าตัวนิวตันเนี่ยคือแบบใหญ่กว่าศัตรูแบบโคตรเยอะเพราะว่านิวตันตัวนี้เนี่ยได้รับพลังไททัน โอเค ซึ่งพลังไททันของนิวตันนั้นทำให้สามารถตีเอาบ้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 าเจอไอตัวนี้ เอส ซี พี หรือเปล่าไม่แน่ใจนะและในด่านนี้ผมน่าจะเจอบาฮามุตสีทอง ไหนอะ ไม่เห็นมาเลยจริงๆมันมีนะบาฮามุตสีทองในด่านเนี้ยใช่ใช่ใช่ นิวตันมานิวตันโอเค นิวตันสามารถตีได้ตั้งแต่ระยะส้นตีนไปจนแบบเกินกลาง map นะอ่ะมาดูกันดีกว่าว่านิวตันแค่ตัวเดียวเนี่ยจะสามารถเอาชนะศัตรูทั้งฝูงได้หรือเปล่า ซึ่งทรงนี้เหมือนว่าจะไม่ไหวใช่ไหมนิวตันฉันมั่นใจในตัวนายศรัทธาในตัวนายตัวเดียวไม่ไหวแล้วเฮ้ยปล่อยนิวตันมารัวๆนะสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวเพราะว่าฝั่งศัตรูแม่งก็มาเยอะเหลือเกินนะฝั่งศัตรูแม่งเป็นนกกระจอกเทศ relic แล้วก็มีฮิปโปเอเลี่ยนด้วยโอเค Professor เอที่ว่ากันว่าแบบระยะชนะเจมิตามะเนี่ยเมื่อเจอเขากับนิวตันนับบอกเลยไม่แม้แต่จะได้เข้ามาเลียส้นตีน นิวตันจ่าย damage ตั้งแต่บ้านไปยันหน้าปากซอยตัวนี้บอกเลยเชื่อนจริงอะไรจริง damage นิวตันนี่คือเป็นแสนนะฮัลโหล แล้วทำไมถึงไม่สามารถกำจัดศัตรูได้บ้าดาเหมือนว่าจะแพ้แล้วนิวตันตอนนี้ damage เยอะขึ้นแล้วแล้วยังไงศัตรูแม่งตีไกลกว่านิวตันนิวตันคือแบบมันโดน slow อ่ะโอ้โหดูดิ slow ยุบยับเลยแล้วแพ้ไปบ้าบอเจอ เอส ซี พี เอส ซี พี ที่ว่ากันว่าตัวใหญ่เมื่อเจอเข้ากับไททันนิวตันเข้าไปก็สูงได้แค่เท่าเอว เรียบร้อย โอเคเจอกระรอกเหล็กดังนั้นผมก็เลยส่งแมวเปรตมาเฮ้ยเดี๋ยว แมวเปรตคือแบบตัวพอๆกับนิวตันเลยและในจังหวะนี้นั้นชากันโดชี้ว่ากันว่าตัวโคตรใหญ่เมื่อเจอเขากับนิวตันนะเรียบร้อยไปเลยดูการจ่าย damage ของนิวตันน่ะรัศมีโคตรเยอะไม่มีใครเข้าถึงตัวนิวตันแล้วโอ้โดนอะไรวะโดนอะไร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  โดนในตัวจิ๋วแพ้มนุษย์หุ่นยนต์ตัวจิ๋วแมวเป็ดมาก่อนเลยแมวเป็ดตี critical ไปรัศมีแม่งโคตรไกล และก็ส่งนิวตันมาโอเค ไม่ปล่อยกอริลลาไปเยอะแล้วเดี๋ยวแมวในกองทัพมันจะตันเร็วไปนีโอไปหนึ่งรอบซึ่งในด่านนี้นั้นผมก็เจอเขากับราชินีผึ้งและเรียบร้อยหรือเปล่าไม่รู้ อ๋ออ๋ออ๋อไม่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 เมื่อกี้ราชินีผึ้งเนี่ยโดน warp น่าจะเป็น skill warp จากแมวเปรตนะและเรียบร้อย damage ของนิวตันช่างเถื่อนเหลือเกินนิวตันปะทะกองทัพเรือมาดูซิว่านิวตันเนี่ยจะสามารถเอาชนะเรือได้หรือเปล่าซึ่งเรือนั้นจะระเบิดมาไหมมาเรียบร้อยนะซึ่งอันนี้จะเป็นเรือที่แบบสามารถโจมตีได้เว้ยเป็นเรือที่มีชีวิต เพราะว่าเรือนี้มันสามารถ กินกอริลลาได้แล้วผมเจอเข้ากับซุปเปอร์ไซย่าเรียบร้อยนิวตันเถื่อนกว่าเว้ยถ้ามีตัวแทงให้นะนิวตันปะทะฝูงเป็ดมาดูซิว่าจะไหวไหมอย่างรอบที่แล้วถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเห็นว่าแมวนกกระเรียนเนี่ย เอาชนะฝูงเป็ดไม่ได้เว้ยแต่ในรอบนี้นั้นผมมั่นใจว่านิวตันเนี่ยจะเอาชนะได้เพราะว่านิวตันน่ะ ตีไกลและ damage เยอะด้วยนะดูดิเห็นป่ะ ได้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 เรียบร้อยนะแมวตันจังหวะนี้นิวตันก็จ่าย damage ไปรัวๆนะกอริลลาก็เดินขึ้นหน้าไปและเรียบร้อยชนะได้ เอ็กซ์ พี หนึ่งรอบนี้ลองเอากอริลลาออกดูไม่แน่ใจนะว่าพอไม่มีคนแทงให้แล้วเนี่ยจะสามารถเอาชนะฝูงแมวเป็ดได้หรือเปล่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วนิวตันเปิดก่อนครับผมเพราะว่านิวตันรัศมีไกลกว่าบ้านะ แมวเป็ดฝั่งศัตรูนะค่อยๆกระดึบขึ้นมาแล้วแต่บอกเลยว่าแมวเป็ดนะไม่สามารถเข้าถึงระยะนิวตันได้อย่างแน่นอนหรือเปล่าเหมือนว่าจะเข้ามาถึงแล้วสู้เขานิวตันฉันมั่นใจในตัวนายศรัทธาในตัวนายและในจังหวะนี้นั้นโดนแมวเป็ดแห่งอวกาศนะเจาะทะลวงขึ้นมาถึงด้านหน้านิวตัน damage เยอะขึ้นแล้วถ้าเกิดว่ากำจัดไอ้ตัวเนี้ยแมวเป็ดแห่งอวกาศได้หมดอ่ะน่าจะชนะนิวตันทับหน้า damage เยอะขึ้นนะส่วนนิวตันที่อยู่ด้านหลังเนี่ยกำลังกระดึบกระดึบขึ้นมา น่าจะได้อยู่ได้สิเฮ้ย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 แมวเป็ดแมวเป็ดเดินขึ้นมาแล้วเป็ดอวกาศมาเรื่อยๆเลยแล้วแมวเป็ดที่มีหนามเนี่ยมาแล้วถึงด้านหน้าโจมตีใส่นิวตันไปหนึ่งทีแต่บอกเลยว่านิวตันนั้นไม่ตายเว้ยนิวตันเลือดเยอะแมวเป็ดที่เดินช้าจ่าย damage ช้าน่ะไม่สามารถเอาชนะนิวตันได้หรอกเออไม่นะไม่ไม่ ไม่น่าจะชนะแล้วนิวตันคือแบบโดน knockback ไปรัวๆเออถ้านิวตันมาเดี่ยวๆไม่ชนะว่ะต่อให้ damage จะเยอะขึ้นก็ตามทีแต่ว่าแมวเป็ดมันมาแบบไม่หยุดเลยไม่ไหวแพ้ นิวตันปะทะพระเจ้า มาดูสิว่าพระเจ้าที่สูงส่ง จะยังสามารถเฉิดฉายได้หรือเปล่าเมื่อเจอเข้ากับนิวตันพระเจ้าจะเฉิดฉายหรือว่าจะโดนแรงโน้มถ่วงของนิวตัน ทำให้สูญสิ้นศรัทธาและบ้าน่ะไอ้พวกมนุษย์มันปล่อยยาลบมาเพื่อโจมตีนิวตันมันอยู่ข้างเดียวกับพระเจ้า แล้วบอกเลยว่าทรงนี้เหมือนว่านิวตันจะได้เปรียบนะเพราะว่าระยะตีไกลกว่าพระเจ้าเยอะเลยและเรียบร้อยนะนิวตันสามารถเอาชนะพระเจ้าไปได้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ